สำหรับใครสนใจเติมเกม FC Mobile ราคาถูกปลอดภัย 100%เติมได้ทุกแพ็คภายในเกม รับเติม 24 ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลย จัดไปเลยฮะทุกคน ใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Chatba ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยใครที่เข้ามาใหม่ฝากกด subscribe หน่อยนะครับมาวันนี้เหมือนเดิมมาที่ร้านค้าและเมนูแนะนำแล้วก็ตรง highlight นะครับวันนี้ก็จะมีแพ็ค 9,000 ที่น่าสนใจที่สุดละเพราะว่ามันจะได้ตั้งแต่เริ่มต้น 96 อย่างน้อยเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้ทำทีมก็เอาไปแลกแต้มได้นะ เพชรเราพออยู่แล้วนะครับแล้วก็อันนี้ 400% ลุ้น 94 ถึง 99 แพ็คนี้ก็จะมีเนสตาแบ็คแฮมปูโยที่น่าสนใจมากนะครับนอกนั้นก็โอเคได้มาก็ดี มาเดี๋ยวเรามาเริ่มอันนี้ก่อนเลย 3,000 เพชรแดงนะครับ ไปครับเริ่มเลยถือว่าเปิดเลิกจัดมาครับจังหวะนี้อ๋อแพ็คแรกเปิดแพ็คแรกก่อนนะมันจะเป็น2แพ็คนะ แพ็คนี้แหละครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน ได้ 96 ก็โอเคนะเอาไปแลกแต้มขอ 96 ไปครับจังหวะนี้ ท่านผู้ชม 96 มาก่อน โปแลนด์ CDM นึกไม่ออกเลยอะใครอะ94ปะโถไม่รู้จักเลยทีนี้ไม่รู้จักเลยถือว่าเปิดเป็นชิมลางนะฮะอันนี้ดีกว่า 9,000 เพชรแดงเปิดชุดแรกก่อนเอาแบบ นิ่มๆก่อนซอฟๆอันสุดท้ายเนี่ยต้องหนักๆหน่วงๆเดี๋ยวเราเปิดแพ็คแรกไปก่อน โอเค ผมว่ายังไงก็ต้องมาละ จังหวะนี้ฮะ ขอสัก2แสงแล้วกัน ช่วงนี้2แสงดูดีนะสำหรับพี่นะ สำหรับคนอื่นยังไม่รู้ไปครับจังหวะนี้ ลุย 99 มาเลย CF ว่ะ เยอรมัน โว้ มุลเลอร์ พอไหวอยู่นะ พอไหวอยู่นะ CF เดี๋ยวเราค่อยหาตำแหน่งไปลงแล้วกัน เขาน่าจะเล่น CAM ได้ถ้าอัพเม็ดน้ำเงินขึ้นนะ ชุดที่2ครับ มาครับ บอกได้เลยว่าเฉียบขาดแน่นอนจังหวะนี้2แสงเหมือนเดิมดูทรงละสวย อ๋ออันนี้เปิดก่อน ลุ้นผิดอันนี้ครับอันนี้ครับ2แสงนะ <laughs> ลุ้นผิดลุ้นผิด อีกแสงหนึ่งครับ จังหวะนี้ ท่านผู้ชม จับตาดูดีๆไปเลยครับ2แสงดีเสมอ สเปน CM เฮ้ย ใช่หรือเปล่า โอ้โห 98 เฮ้ย แพ็คนี้ดีนะ อย่างน้อยๆได้ 98 นี่ทำทีมได้เลยนะครับ ถึงขายไม่ได้ก็เหอะ แต่ว่าทำทีมได้สบาย เฮ้ย 98 เดี๋ยวมาดูอันสุดท้ายครับว่าจะออก 98 อีกไหมครับ เฮ้ย มันต้อง 99 แล้วนะนี่ผมได้นี่เลยมุลเลอร์ขวานี่ขวาสุดเลยครับ นี่มันต้องมาแล้ว อย่างน้อยเฮอร์นันเดสมา 99 มาเหอะ สุดท้ายแล้วครับ มาดูกัน โอ้ผมว่าเอาเรื่องนะ ได้ทีมชุดใหม่เลยเนี่ย ได้ทีมชุดใหม่ อ่ะ เปิดไปก่อน อันนี้แหละฮะ สองแสงเหมือนเดิมแล้วกัน ผมไม่ขยับอย่างอื่นนะ ไม่กล้าขยับแล้ว ตอนนี้ สองแสงครับ มาหน่อยเพื่อน พี่โดมาหน่อยเพื่อน พี่โด 99 คริสเตียโนโรนัลโด อังกฤษครับ เฮ้ย ซาก้าหรือเปล่า โอ้โห CDM อายา 97 ครับ ไมนูครับผม เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ อย่างน้อยๆเนี่ย ยังไม่มี 96 มาเลยนะ แพ็คนี้ เอาเรื่อง เอาเรื่อง โอ้โห บอกได้เลยว่าเอาเรื่องจริงๆ เฮ้ย ของแท้ว่ะ แพ็คนี้เอาเรื่องนะ ใครมีเพชรแดงก็น่าเปิดนะ ลองดูฮะ นะครับ ก็ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยใครที่เข้ามาใหม่ ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกด Subscribe พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย
I get after it, investing in my own stock 'cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent. I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison.